แดด แดดพี่น้อง มื้อนี้แดดเที่ยงฟ้า จักตอนนี้น่าจะเป็นเวลา 11 โมง
พาไปบุญบ้านโพนเพราะว่า
ไผสิพาไปนะ
รถเบาโอ้ย
ถ้าเจ้า
ว่าบ่ไปนำเขาก็ยังถ่าอยู่ จะแม่นมันม่วนมึงแน่เขียดนะพี่น้อง
แม่ไปขุดเขียดมา
ทั้งกบทั้งเขียด ถูจะแม่นมันม่วน
อุ้ย แม่เอาออกด้วยนะเจ้านะ
กบสองกบถู
ป้า แม่ขุดได้ให้น้ำบ่เนี่ย มื้ออื่นไปใหม่เด้อ มื้อแลงนี่แหละไปเยื้อง มันบ่ออกเนาะ อีพ่ออีแม่เขียด โอ้ บ่ได้พาไปหาเขียดแต่โดน ที่จริงนะ ข่อยว่าสิพาไปขุดเขียดพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ามื้อเช้านี่ชวนเอาไปซื้อเครื่องกับเจ๊แสงมาน่ะ 9 โมงอยู่ 10 โมงแล้วเนาะ แล้วบ่ลงว่ามันสวยเด้ โอ้ย จะแม่นหมานสะอ่อนเด้ ขายเด้อจ้า ได้อยู่ประมาณโลหนึ่งนี่
ขาย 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 โลละ 120
กิโลละ 120 บาทเนาะ
คันมีคนซื้อออกมาเอาติไปขายเลยเด้อ
เดี๋ยวสิถ่ายรูปมา
เอาหัวมือแม่ได้จ้ะ ไปปลาพ่อ
ให้แม่ ให้อันนะขายก็ เดี๋ยวสิลงโพสต์เบิ่ง อุ้ย สะอ่อนเด้ เบิ่ง สมพ่อเขาจังมาขุดแต่นาเฮา สะอ่อนเด้พี่น้อง จะแม่นมันม่วน แม่เจ้าเอามือเจ้าเขาล่นมา ไปบุญบาดนะ เป็นเวรอีก โอเค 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 โถ บ่ได้เปิดน้ำไว้ให้ฉันเลยเนาะ มันเย็นให้เนาะ สบายดีเด้อทุกคน สบายดีตอนสวยเด้อ โอ้ย สิไปบุญบ้านโพนว่าติ อีแม่ก็มาแต่ขุดเขียด เว้ากันนะว่า
โอ้ย ผู้ถ่าก็ถ่า บอกว่าไปโลด ไปโลด แต่เช้าผู้ยังถ่าอยู่
จะสิถ่าเฮ็ดหยัง
ตัวนี้ตัวน้อย ตัวนั้นตัวใหญ่
เดี๋ยวอันเขาสวนก็สิขึ้นเมือแล้ว
หาเขียด
มื้ออื่นยังสิไปนะ มื้ออื่นตอนเช้าลงไปใหม่ ไปแต่เช้าไปขุดเขียด นี่ แดดเปรี้ยงป้างแฮงเนาะ ข้าวโพดเฮานี่ก็คือเหน็บผักเรียบร้อย โอ้ย ไอ้ตุ่น ตุ่นอีพ่อสิไปบุญปลาเพิ่นแล้วเพิ่นยังลงมาเล่นอยู่ โอ้ย เพิ่นสิได้อยู่เฮืองผู้เดียวเพิ่นเด้อ พ่อเพิ่นสิไปบุญปลา อันนี้ขึ้นช่ายพี่น้อง เก็บเมือใส่นึ่งลูกชิ้นเนาะ ดีแต่ของเฮามี บ่ต้องซื้อ เก็บก็เก็บผักตอนแดดอีกเด้ บ่ได้ลกเอาเบิดต้นหนึ่งเนาะ มันหลายเฮ้ แม่ยายรุ่นสิปล่อยคอบ่จัก ดึงขึ้นมาต้นหนึ่งพี่น้อง มันหลายเฮ้เนาะ แล้วลกไปขายไปหยังนำ เอาซ้ำนี่พอ มันอยู่ในสวนเฮา เฮาอยากได้แล้วก็มื้ออื่นก็เดี๋ยวเก็บเมือใหม่ แต่มื้อนี้เข้าสวนสวยโพด แดด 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 ตูน ว่าคำอยากน้ำบ่ลูก โอ้ย ยืนหนึ่งเรื่องแดด ไปเอาผักหอมป้อมก่อนจ้า ช่วงนี้ผักก็คักอยู่พี่น้อง ผักหอมนะปลูกเรื่อยๆ เนาะ นี่ งามเด้ หอมป้อมหรือว่าผักชี เฮาสิเอาเมือปั่นใส่กัน โพดว่าแดด แดดแบบนี้ อากาศแบบนี้ โอ้ย ขายน้ำม่วนเด้อ ยายแสงหั่นเนาะ บุญบ้านโพนเด้อพี่น้อง ซุเพิ่นกำลังสิพากันไปบุญ ดอกไม้เฮา พามาแวะสวนก่อนเข้าบ้าน อันนี้ดอกไม้ข่อยกำลังโต อยู่ในช่วงดูแลของคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ นี่ เปิดร้านค่ะ เบิ่งพังในซุมเจ้าเอ้ย เสียงเขาแล่นรถว่าแม่นสิไปตาย มันโพดเนาะ แล่นตามหมู่บ้านก็แล่นหึมๆ ติดเบิดแล้วนี่ ທ່ຽງໆ ແລ້ວກໍຊິປີ້ງໄປນຳຄົນແຕ່ລະມື້ນະເນາະ. เปิดอยู่ช่วงเที่ยงๆ นี่ละจ้า อันนี้ไส้กรอก ถุงสุดท้าย มื้อก่อนไปก็ได้มาสองถุงเนาะ ขายเบิดแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ทะเล ຕະຫຼາດກໍມາພໍຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ພໍ່ຄ້າກັບແມ່ຄ້າມາເຈີກັນເນາະ ລາວນະກໍໄປເລາະຕາມງານບຸນ. ປ້າໂທ້ ເລີກໂຮງຮຽນລະຕິນ້ອງ? ຖ້າໄດ້ໄປຕອນແລງ. ເອີ ເອົາ ສະບາຍດີເດ້ຕິເຮີ້ຍ. ເອີ ຊື້ຫຍັງມື້ນີ້?
ຊື້ລູກຊີ້ນ.
<laughs> ເລືອກໄດ້ເລີຍ ເບິ່ງ ເອື້ອຍຊິເປີດໃຫ້ເລືອກ. ນີ້
ເອົາກຸ້ງ
ໂອ້
ສອງ ແລ້ວກໍອັນນີ້ອັນໜຶ່ງ.
ໂອເຄຈ້າ ກຸ້ງນີ້ເປັນຂວັນໃຈເດັກໆເລີຍເນາະ ລູກຊີ້ນກຸ້ງພີ່ນ້ອງ. ມາ ຢືນຖ້າແປັບໜຶ່ງ. ໄປທາງໃດນະ? ແດດກະດອກກະເດຍເນາະ. ໂດຍ ດຽວໄປເສຍໃຫ້.
ເອົາອັນນີ້ນຳຄົນໜຶ່ງ.
ໂດຍ
ແຊງເອົາອັນນີ້ນຳຄົນໜຶ່ງ. ເຮົາກໍເອົາຄືບໍ່ດຽວ ເຮົາເອົາອັນນີ້ນຳເດີ ໄອ້ແຈກ.
ໂອເຄ
ໄອ້ວັນ.
ເອົາລະສັກຄູ່ ດຽວໃສ່ນ້ຳຈິ້ມໃຫ້. ໂອ້ sorry.
ເຮົາບໍ່ໃສ່ເດີຄ່ະ.
ເຈົ້າບໍ່ໃສ່ນ້ຳຈິ້ມ ມາທຳການຕົວກຸ້ງເນາະ.
ເຮົາໃສ່ ເຮົາກໍກຸ້ງທ້ອງ ແລ້ວກໍອັນນີ້ ໄອ້ທຳມືໄປບາດ
ນີ້ປູອັດ. ຂອບຄຸນຄ່ະ ມັນຫວານເຮັງໆເດີ.
ເຮັງດ້ວຍ
ຝາກເອົາເລີຍ ບໍ່ເອົາອັນນັ້ນເນາະ. ບໍ່ທຳຊິກິນນີ້ບໍ່ຫວາ?
ກໍເອົາ ຈະເອົາອັນນີ້ອັນໜຶ່ງບໍ່?
ເອົານີ້ພໍບໍ່? ໃສ່ໜ້ອຍຫຼືໃສ່ຫຼາຍ?
ໃສ່ຖົງເລີຍຄ່ະ.
ໂອເຄ ພໍນະ. ບໍ່ທຳມາໃສ່ຖົງຫູຫິ້ວບໍ່? ໃສ່ຫູຫິ້ວ
ນັ່ງຫຼິ້ນບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໃສ່
ໂອເຄ ດີຈັງ ລູກມັນຮ້ອນ ຮ້ອນ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຈ້າ. ເອີ ພາກັນນັ່ງກິນໃນຕັ່ງນີ້ແຫຼະ. ເອີ ແມ່ເອົາຫຍັງ? ເອົານີ້ ເຈົ້າຢາກແນວກິນກັບເຂົ້າໃຊ່ໄໝ?
ກິນນ້ຳກ່ອນ.
ປີກໄກ່ກໍຜັດທັນໄດ້ປີ້ງ ແຕ່ວ່ານີ້ພັນສຸກ. ໂອ້ຍ ບັກຫຳຢ່າຟ້າວ ເບິດແລ້ວຄ່ະ. ໄຟໃນນີ້ຄືນານເຮືອງແທ້ວ່າມື້ນີ້.
ຫວານ
ມີ ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບບໍ່? <laughs> ລູກຄ້າຂ້ອຍກິນຈົນຕຸ້ຍເລີຍ ຂາຍມາ 3 ປີເລີຍ ເອື້ອຍເຖົ້າລົງ ເຖົ້າລົງ. ຂ້ອຍກໍງົງ.
ລືມຍັງຢູ່ ໄມ່ລືມບໍ່?
ลืมล้างมือ ตัวแต่มันกลายเป็นรถได้ ตัวมัน
เดี๋ยวผู้ใหญ่นี่แหละ อยากว่าอนาคตไปนะ มันรุ่นเกิดมาส่ำนี่ เอาผัวเอาเมียหรือว่าจัง
นั่งโซเล
นั่งซุเพิ่นก็กินแล้วก็เว้าพื้นอีก
จังม่วน
คือมันจังม่วนคือผู้ใหญ่นี่เด้อ น้องทามนำบ่กิน ถ้ากินข้าวบัดเดียวว่าซั่น
เพิ่นกายบ่ อังกฤษนี่กายเฮือนบ่
ไปลังผู้เขาไปบุญบันโพนเบิด
เอื้อยอันนี้
แปลงบ่อนอยู่บ่อนเซาให้ลูกค้าก่อนพี่น้อง แต่มันมดแดงมันสิเป็นตานอนบ่ ย้านมันลงมาเข้าหูเท่านั้นแหละ
เด็ด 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 บัดแข่งขี่ไปได้ ไปลง
หมากโมซั่นบ่
ก็ได้ก็ผู้มาเอาไปแข่ง
ซองรถอะไรเนี่ย
ซองรถแหละ บ่ได้เอาดอก บ่
บ่อยากบ่ หึ <laughs> เบิ่งไอ้ซื้อให้กิน เบิ่งไอ้ไปซื้อแตงโมก่อนจัก 20 บาท กับบาปลูกค้า ข่อยได้บ่มีเงินว่าซั่นเว้ย ไปซื้อแตงโมก่อนจ้ะ <laughs> ซื้อสู่ลูกหลานข่อยกินก่อน หน่วยเท่าใดน่ะ
40 บาท
อ๋อ ปลูกเองวะ
บ่
มีหมากโม หน่วยละแบบว่ามีเบิด 10 20 บาทหาแม่นบ่
แม่น
เอาหน่วยละ 20 บาทให้เฮาแหน่
20 บาท
โดย ป้า พี่น้อง รถก็จะมาขายบักโม ขายบักเกี้ยงพร้อม ช่วงนี้อันนี้ถือเขาเจ้ามาขายอยู่พี้กะ 3-4 โล 100 เนาะ แต่มันก็มีหลายเกรดคือว่า โอ้ มีหมากอันนี้นำ อันนี้ขายโลเท่าไหร่นี่ แคนตาลูปอะ
โลละ 25
อ๋อ อันนี้เอามาแถมบ่
บ่ขาย
<laughs> อ๋อ 5,000 อันนั้น 20 บาทบ่
มีเงิน 20 บาทหลายบ่ไปดูแล
โดยมีอยู่
ร้อยหนึ่ง
ป้าดอกบักแดง
ว่าสิซื้อสู่เด็ก
ๆ เป็นหน่วยแดงเลยแท้
ป่านนั้นมาเลาะขาย โอ้
โอ้ แดงแดงแดง เอ้
เบิ่งลูกหลาน
เอาอย่าไป
เอาปาดทางใด ปาดแบบนี้หรือปาดแบบนี้
ถ้าเหมือนเราหลอกซื่อๆ เนาะ
เออ
มันปาดเข้ามาพอดีเลยเนาะ
น้อยหนึ่ง
บ่เอาเนาะทางหน้ามันนี่นะ เอาชมกันไปเสียวก่อน
เอาบ่ส้มมาเสียสละ เสียสละ เสียสละ เสียสละ
เ
สียสละ กูก่อนแล้ว เสียสละ มึงเด็กน้อย เด็กน้อยห้องเดียวกันเด้ ห้องเดียวกัน
เดี๋ยวนี้เลิกโรงเรียนมาสิมาพี้เด้อ เดี๋ยวนี้นะ
เอาเนี่ย ไผสิเอาตัวใดก็ได้ มันก็คือกันเบิด
ห้องเดียวกัน มึง 8 ปี กู 10 ปี
อ้าว ชิมเบิ่ง ชูไป ชูไปเลย ไปนั่งชูไป ชิมเบิ่งแซ่บบ่ มันหวานอยู่หำ ลอง
เด้ แดงอยู่หน่อยหนึ่ง
มันต้องใส่เย็นๆ
ปลูกวงนั่นนะ
ขึ้นกับไรให้ลูกค้าเบิ่งดู ซุ่มสอง ซุ่มสอง อีก
โอ้ เอ้ย วัยรุ่นทั้งหลาย
ซื้อฮ้านนี่บ่มีลูกได้กินฟรีตลอด
แถม แถม
ปิ้งถ่าลูกค้าจ้า ไฟกำลังเฮืองพี่น้อง เติมไปสามเทื่อแล้วล่ะ จังได้เฮืองเนาะ เดี๋ยวน้องทามจะกินข้าวอยู่นี่ ถ้าให้ปิ้งสุกก่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ สบายดี เปิดแล้วฮ้านเฮานี่ลูก
สบายดีป้าลุง
<laughs> ลูกค้าข่อยเต็มฮ้านอะยะมื้อนี้ ปุ้ย
ฉันได้ทำมาแล้วก็มาอยู่
แต่ซุมเพิ่นสิอันกินแล้วเดี๋ยวก็ไปเนาะ ตอนนี้มันห่างกะเที่ยง บ่ายๆ พุ้นยังไปลูกเอ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย